สี่ประโยชน์นะคะของเรกิด้านแรกเลยก็คือด้านของร่างกายหรือกายภาพก่อนนะคะ เรกิสามารถช่วยลดอาการตึงเครียดหรือว่าอาการตึงของกล้ามเนื้อการเจ็บปวดได้ ช่วยบรรเทาอาการไมเกรนปวดหัวปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการไหลเวียน แล้วก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยค่ะสอง ในแง่ของจิตใจนะคะ สามารถบรรเทาอาการเครียดทำให้รู้สึกสงบ ช่วยทำให้อารมณ์ปรับเข้าสู่โหมดสมดุลนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ที่ถูกบำบัดเนี่ยรู้สึกสงบ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ สาม ในแง่ของด้านจิตวิญญาณนะคะ ทำให้นั่งสมาธิได้ลึกขึ้น ก็ทำให้มี inner journey ก็คือเข้าสู่โหมดสมาธิภายใน ทำให้เชื่อมโยงกับตัวเองด้านภายในได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มสมาธิ ช่วยเพิ่มสติ และก็การตื่นรู้ได้ด้วยค่ะ สี่ ในด้านของชีวิตประจำวันนะคะ สามารถเพิ่มความสมดุล เพิ่มพลังชีวิตนะคะ ทำให้แบบทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างไม่เหนื่อย ก็มีพลังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น ทำให้หลับสบาย หลับลึก แล้วก็ช่วยจัดพลังงานสมดุลของชีวิตได้ดีขึ้นด้วยค่ะ